ไปเกิดอะไรขึ้นกับปากีสถานเนี่ย
ปากีสถานครับล่าสุดนั้นมีประชาชนอพยพมากถึง สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ทางการนั้นก็ยังคงตามล่าตัวผู้ที่ก่อเหตุยิง กระสุนใส่เครื่องบินพาณิชย์ของปากีนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับสำนักบริหารจัดการภัยพิบัติของปากีสถานเปิดเผยว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวปากีสถานต้องอพยพและไร้ที่อยู่มากถึง สี่แสนห้าหมื่น คนหลังจากการต่อสู้ระหว่างกำลังทหารของรัฐบาลกับกองกำลังติดอาวุธซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศนายกรัฐมนตรีนาวาสรีประชุมพิเศษกับรัฐมนตรีของรัฐบาลนะครับเพื่อแก้ปัญหานี้โดยระบุว่าแม้จะเป็นความยากลำบากของประชาชนแต่รัฐบาลก็จะเข้าไปดูแลนะครับเหตุการณ์ที่ มีคนร้ายลอบเข้ายิงใส่เครื่องบินซึ่งเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องระดมกำลังหาตัวผู้กระทำผิดนะครับเครื่องบินลำที่ถูกลอบทำร้ายนี้นะครับเป็นเครื่องบินของสายการบินแห่งชาติปากีสถานเหตุเกิดขึ้นที่สนามบินเปสวาในเมืองเปสวาเมืองเอกของจังหวัดไคเปอร์ปักตุนควานะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกสองคนนะครับ